สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ กมธ.การศาสนาเตรียมจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลังแห่งศิลป์ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชน ชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภาฝั่งสส คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา โดยนางเอ็มออนไสกงพาน ประธานคณะกรรมาธิการ และศาสตราจารย์ชาญณรงค์ พันรุ่งโรจน์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลังแห่งศิลป์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสัมมนาชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา และมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ เขตคลองสามวา กรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการและแนวคิด การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ยอมรับความแตกต่างของเพื่อนที่พิการ โดยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการทำงานศิลปะ และส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่สร้างคุณค่าทางจิตใจและสังคม โดยผู้เข้าร่วมสัมมนาจะประกอบด้วย เยาวชนพิการและไม่พิการ ครูอาจารย์ที่สอนศิลปะ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะจากประเทศอาเซียน และอาสาสมัครจำนวนกว่า สามร้อย คน สำหรับกิจกรรมในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นที่อาคารรัฐสภา โดยมีกิจกรรมทดสอบความคิดสร้างสรรค์ Creativity Test การประชุมนานาชาติ และเยี่ยมชมอาคารรัฐสภา พร้อมการจัดแสดงนิทรรศการนวัตกรรมที่เน้นผู้พิการ เช่น ขาเทียม หุ่นยนต์ เป็นต้น ส่วนวันเสาร์ที่ สิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นณมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ เขตคลองสามวา กรุงเทพ โดยมีการแบ่งฐานกิจกรรมเชิงปฏิบัติการออกเป็น สิบ ฐาน อาทิ วาดเส้น ระบายสี ปั้น แต่งเพลง ร้องเพลง เป็นต้น พร้อมทั้งยังมีฐานกิจกรรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้พิการจำนวน สิบสอง ฐาน และมีการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในวันและเวลาดังกล่าว
เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการและแนวคิดการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ยอมรับความแตกต่างของเพื่อนที่พิการ โดยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการทำงานศิลปะ และส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่สร้างคุณค่าทางจิตใจและสังคม ซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้มีเข้ามีผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งประกอบไปด้วย เยาวชนพิการและไม่พิการ ครูอาจารย์ที่สอนศิลปะ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะจากประเทศอาเซียน และอาสาสมัครจำนวนกว่า สามร้อย คน คณะกรรมาธิการเล็งเห็นถึง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.